มีนะครับ
สวัสดีครับพี่
ทำไม
เออ
อ่าอ่า
อ่าอ่าครับผม
นี่ครับ ไปจ่ายค่าน้ำผมอยู่ตึกสิบเอ็ดครับ
อืมเข้ามานานยังพี่ มา อ๋อ มาจ่ายค่าอะไรพี่
ตรวจเยี่ยวเลยป่ะครับ
ฮะ
ตรวจเยี่ยวเลยไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวสอบถามก่อนคือพี่พี่เข้ามาจ่ายค่าอะไรเนี่ย
จ่ายค่าน้ำ
อ๋อ
ผมอยู่ตึกสิบเอ็ดผมพักอยู่ที่นี่
อยู่ที่สิบเอ็ด อืมแล้วอยู่ที่นี่
ถ้าตรวจเยี่ยวก็ได้นะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามเฉยๆครับนี่เออ
ผมเห็นหลายทีแล้วแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็อยู่ที่เนี่ยผมขับอุ้มหมาออกทุกวัน
อืม แล้วพี่ได้เป็นไปไหนไหมนอกจากนี้ไปไปจัดไปนี่อย่างเดียวเหรอ
ไปนี่ซื้อข้าว
อ๋อที่ข้าว
ใช่ตรวจเยี่ยวก็ได้นะ
อ่า นี่ตึกไหนนะ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด ไปจ่ายค่าน้ำตึกไหนพี่
แต่พี่น้องถือสารเราไป